ข้อห้ามในการมีเพศสัมพันธ์ของคนท้องขณะตั้งครรภ์มีอะไรบ้างคะคุณแม่ คุณแม่คะปกติแล้วเนี่ยหญิงตั้งครรภ์สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตลอดการตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะ แต่ยกเว้นกรณีที่คุณแม่มีภาวะที่มันผิดปกติค่ะนะคะ ที่ห้ามมีเพศสัมพันธ์นะคะ มีอะไรบ้างคะข้อห้ามนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะคุณแม่ คุณแม่มีเลือดออกจากช่องคลอดในทุกๆไตรมาสของการตั้งครรภ์ค่ะ คุณแม่คะ ถ้าคุณแม่มีเลือดออกในไตรมาสแรกก็คือ สาม เดือนแรกของการตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่อาจจะมีภาวะแท้งคุกคามได้ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณแม่ต้องห้ามมีเพศสัมพันธ์นะคะ เพราะการมีเพศสัมพันธ์จะไปกระตุ้นให้เลือดออกมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ อาจจะส่งผลให้คุณแม่เนี่ยแท้งบุตรได้เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรงดมีเพศสัมพันธ์ก่อนนะคะ แล้วถ้าคุณแม่มีเลือดออกในไตรมาสที่สองหรือสามของการตั้งครรภ์นะคะ ถ้าคุณแม่มีเลือดออกในช่วงนี้ คุณแม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้คุณหมอตรวจเพิ่มเติมค่ะนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ คุณแม่อาจจะมีปากมดลูกที่ผิดปกตินะคะ ก็ต้องให้คุณหมอเช็คดู หรือคุณแม่อาจจะมีการติดเชื้อที่ช่องคลอดนะคะ อักเสบติดเชื้อ ก็สามารถทำให้เลือดออกได้เหมือนกันค่ะ หรือข้อสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือ คุณแม่อาจจะมีภาวะรกเกาะต่ำค่ะ และภาวะรกเกาะต่ำนั้นนะต้องให้คุณหมออัลตราซาวด์ดูนะคะ ถึงจะทราบว่าคุณแม่มีภาวะรกเกาะต่ำไหม ถ้าคุณแม่มีภาวะรกเกาะต่ำนะคะ ต้องงดมีเพศสัมพันธ์อย่างเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็จะไปกระตุ้นให้เกิดเลือดออกมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณแม่คะ ข้อที่สองคือ คุณแม่ที่มีประวัติคลอดก่อนกำหนดค่ะ ประวัติคลอดก่อนกำหนดมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยคือ คุณแม่ตั้งครรภ์แฝดค่ะ เพราะโดยปกติของครรภ์แฝดแล้วเนี่ย เขาจะสามารถคลอดก่อนกำหนดได้อยู่แล้วค่ะ ถ้าไปมีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะไปกระตุ้นได้ และคุณแม่ที่เคยนอนโรงพยาบาลนะคะ ให้ยับยั้งคลอด คุณหมอเคยตรวจแล้วว่ามีภาวะคลอดก่อนกำหนดถึงขั้นต้องให้ยานอนโรงพยาบาลนะคะ ถ้าท้องต่อมาเนี่ย คุณแม่ก็ไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์ เพราะว่ามันก็อาจจะเกิดซ้ำได้นะคะ คุณแม่